มีลูกจ้างแสบครับที่แอบไปขโมยตู้เซฟของนายจ้างได้ทรัพย์สินไปเกือบ หนึ่ง ล้านบาทเอาไปใช้หนี้พนันรวมถึงซื้อทองคำก่อนหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าตำรวจตามประสานแล้วก็รวบตัวกลับมาได้ครับ กล้องวงจรปิดของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาจับภาพคนร้ายรายนี้นะครับเข้าไปลักทรัพย์เป็นตู้เซฟที่มีเงินสด เก้าแสนหกหมื่น บาทของร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองก่อนที่จะหลบหนีข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากพฤติกรรมที่ก่อเหตุเนี่ยทำให้เชื่อได้ว่าเป็นบุคคลภายในครับก็มีการสอบสวนและสุดท้ายปรากฏชัดว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคนที่ก่อเหตุเป็นลูกจ้างของร้านค้าเองหายตัวหลบหนีไปในช่วงเช้าของวันถัดมาตำรวจจึงประสานความร่วมมือชายแดนติดตามตัวผู้ก่อเหตุกลับมาดำเนินคดีโดยใช้เวลาเพียงห้าวันนะครับก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้ได้พร้อมกับทรัพย์สินของกลางกลับคืนมาได้ ห้าแสน กว่าบาท คนร้ายสารภาพว่าลักทรัพย์สินไปจริงๆครับโดยเอาเงินที่ได้ไปใช้หนี้พนันออนไลน์แล้วเอาไปซื้อทองคำรูปพรรณส่วนเงินสดบางส่วนก็เอาติดตัวไว้ครับ